สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลังจากที่เลขออกครับ ก็มีหลายๆคนครับทักมาเล่าความฝันแล้วก็บอกตัวเลข หนึ่งในนั้นครับคือปู่สิงห์ครับ เราเคยเล่าความฝันให้ผมฟัง ประมาณงวดสองงวดแหละครับ ที่ว่าปู่สิงห์น่ะคือเราจะมักฝันแล้วก็ไปนั่งเอาเลขในถ้ำงวดนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่งนะครับเนาะ คือเราฝันว่า แปดสองแล้วก็หนึ่งแปดสองเลขมันออกเจ็ดแปดสองนะครับเนาะล่าสุดเมื่อกี้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่า เราได้ซื้อบ่แต่ทีนี้คือปู่สิงห์นี่คือเราจำได้เลยว่าเลขเลขของเราเนี่ยคือหนึ่งแปดสองเลขออกเจ็ดแปดสองครับแต่ลูกศิษย์ลูกหาบ่ฮู้ว่าเราถือถือกับเราหลายบ่ครับ หลังจากที่ว่า เลขออกแล้ว เราก็ไปฝันต่อครับแล้วก็ลงไปในถ้ำเพื่อที่จะไปนั่งเอาเลขต่องวดเลย แล้วก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วก็ฝันเรียบร้อยแล้วก็โทรมาหาผมเรียบร้อยครับ คือปู่สิงห์ครับทุกครั้งถ้าหากว่าเลขเข้าเซตหลังจากมื้อนั้นแล้วเราสิลงลงไปในถ้ำครับแล้วก็ไปนั่งสมาธิเพื่อที่จะดูตัวเลข ถามว่า เห็นบ่ คือปู่เราบอกได้คำเดียวครับว่าคือมันกึ่ง มันกึ่งหลับกึ่งตื่นห้าสิบห้าสิบถ้าสมมุติว่าถ้านั่งในถ้ำแล้ว ประมาณว่าคลับคล้ายคลับว่าเหมือนว่าเหมือนเจอตัวเลข แล้วก็สิว่ายังบ่ฟันฟันธงครับ หลังจากนั้นครับเราก็ขึ้นมา แล้วก็มาฝัน ให้มันบรรจบกันถ้าหากว่าเลขเลขในความฝันกับเลขที่ว่าไปนั่งเอาครับมันตรงกันแสดงว่าเลขนั้นมาแน่นอนซึ่งมือนี้ปู่เราบอกว่า ทั้งไปนั่งเอาเลขใต้ถ้ำแล้วก็ทั้งในความฝันคือเลขมันตัวเดียวกันเลยครับผม งวดวันที่หนึ่งกันยา หกหกครับลองพิจารณามันก็ได้เผื่อตัวเลขมันสิมาก็ต้องขอกราบขอบคุณ ปู่ครับปู่สิงห์ที่ว่าเรายังทักมาบอกเนาะ หลายงวดแล้วครับที่ว่าเราบ่ได้ทักมาเพราะว่าเลขมันบ่เข้าสุดท้ายมาเข้าจนได้ครับ คือผมจะพูดเสมอว่า บางคนฝันครับ ถ้าหากว่าไม่ฝันซ้ำหรือว่าไม่ตัวเลขยังไม่ออกเขาก็จะซื้อตามเลขตัวนั้นแหละครับอันนี้คือหลักการในการซื้อเลขนะครับหลักการในการซื้อเลขบางคนนะครับเนาะฝันทุกงวดทุกงวดทุกงวดนี่บ่งว่าซื้อเลขตัวไหนแต่ว่าบางคนถ้าฝันแม่น ลองจำคำผมบอกนะครับเด้อบางคนถ้าฝันแม่นแล้วถ้าเลขมันไม่ออกเขาก็จะตามเลขตัวเดิม ถึงฝันใหม่ก็ช่างก็ยังตามเลขตัวเดิมอยู่ โบเกิลสองสามงวดครับเลขออกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้คืออันนี้ผมไม่ได้บอกเองไหนคือผมสังเกตและก็คนฝันแม่นทุกคนคือ ลักษณะความฝันแบบนี้คือเขาจะบอกทุกคนเลยครับเขาจะตามเลขตัวเก่าจนมันจะออกและก็ออกจริงๆครับดีกว่าเขาไปหาซื้อเลขทั่วไปสินะครับ มื้อนี้ขออนุญาตบอกความฝันของปู่สิงห์ครับ หลังจากที่ว่าเพิ่นเป็นนางเอาเหล็กแล้ว แล้วก็ ตอนดึกก็ขึ้นมา มาพักมานอนนะครับ มาจำวัด คืนนั้นครับมาฝันว่าตัวเองคือไปนั่งเอาเลขในถ้ำเหมือนเดิมเลย ตัวเลขในถ้ำครับ ปู่เราเห็นครับ สองตัวก่อนครับ อันนี้คือสองตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง อันนี้คือเป็นเลขสองตัว ปู่เราบอกว่าเราแนมเห็นอ่ะ สามสาม สามศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่แหละครับ เราเห็นเราเราเราเห็นไหมมันเป็นเลขสองตัวครับสามสามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่แหละ อันนี้คือที่ปู่เห็นครับ เป็นเลขสองตัว สามสามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่คือเลขสองตัวนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ ที่ว่าเราเห็น เลขสามตัวมีสองหางครับ ที่ว่าปู่สิงห์เห็นครับ แปดเก้าเจ็ด และแปดเก้าสองครับ แปลกบ่ครับ งวดเมื่อกี้มันออกเจ็ดแปดสองงวดนี้ ก็ยังมีแปดเก้าสองแปดเก้าเจ็ดอยู่ ยังมีทั้งแปดมีทั้งเจ็ดเลยครับ หรือว่ามันสิมาหางใดหางหนึ่งบ่ อันนี้คือผมกล้าฟันธงครับล้านเปอร์เซ็นต์เลย มาแน่นอน แต่บ่ฮู้ว่าสิมางวดนี้หรืองวดถัดไป แค่นั้นครับบ่งั้นทุกคนลองจดไว้กันนะครับ ลองจดไว้ก็ได้ว่า งวดวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยว่าเลขของปู่สิงห์เนี่ย งวดนี้จะมาบ่บ่งั้นก็ ลองเอาไปเปรียบเทียบแต่ละงวดก็ได้ครับ ว่ามันจะยังมาบ่ แต่ว่าปู่เราเห็นเลขสองตัวนี่คือเราเห็นเลข ครับค่าค่าสามสามสามศูนย์หรือศูนย์ศูนย์นี่แหละครับเราบอก เป็นเลขสองตัวนะ ทั้งในความฝันแล้วก็ไปนั่งเอาในถ้ำเราก็เห็นประมาณนี้ครับแล้วก็มาฝันมาฝันว่าตัวเองไปนั่งเอาเลขในถ้ำก็เห็นเลขตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าเลขเลขสามตัวสองหางนี่คือเราบอกว่าเราเห็นชัดเจนเลยแปดเก้าเจ็ดกับแปดเก้าสอง อันนี้คือเลขสามตัวครับบนไหนครับอาจจะมาหางไหนหางหนึ่งก็ได้แต่ว่าเลขสองตัวเนี่ยคือเราบอกว่ามันขับขายขับค่าว่าเป็นสามสามหรือเปล่าสามศูนย์หรือเปล่าหรือศูนย์ศูนย์หรือเปล่าเนี่ยแหละเราเห็นครับ แต่ถามว่าเลขงามบ่ เราตอบไปคำเดียวครับว่าเลขอีหยังคือจะมาแต่ตัวเก่าแท้สามศูนย์ สามศูนย์เนี่ยมันมาหลายงวดทั้งไหนหรือว่างวดนี้จะมาอีกรอบบ่ เพราะว่า เลขสามศูนย์กับอาถรรพ์เนาะครับเนาะสามศูนย์นี่ออกบ่อยและก็ ปัจจุบันเนี่ยคือการเมืองคือนายกคนที่สามสิบนี่คือยังไม่มาเลยหรือจะมาหรือบ่สาม สามศูนย์เนี่ยอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นไปได้ครับแต่เราบอกว่าฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ออกนะครับ ปู่สิงห์เราเรายัง confirm ฟันธงเลยยังไงก็ออก เราก็ยังบอกกันสิครับแต่ว่าผมนะ ผมจะบอกไว้ก่อนครับว่าความฝันของแต่ละคนครับถ้าหากว่างวดนี้ไม่เข้า ลองเอาตัวเลขของงวดนี้ครับไปเปรียบเทียบของงวดถัดไปดูครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับจะได้กันมา อันนี้คือเรื่องจริงครับ อันนี้คือผมบอกเรื่องจริง คือแต่ละคนครับเพิ่นฝันแล้วก็ทางว่างวดถัดไปมันบ่ออกเพิ่นก็จะตามเลขตัวนี้ตัวนี้นี่แหละ ก็ถือว่าเลขบ่หลายหางครับ ถือว่าเลขไม่เยอะหางเนาะ คือปู่นี่ครับ เราเป็นคนภูสิงห์เนาะ เราอยู่ผมก็เคยไปเอาเลขอยู่ในถ้ำกับเรามาหลายงวดเหมือนกันครับ แล้วก็ก็เจอเราอยู่ในถ้ำเหมือนกัน แล้วก็ได้โทรคุย คือหลังจากที่เลขออกเจ็ดแปดสองแล้ว หลังจากมือนั้นครับวันที่สิบหกแล้วก็ลงไปไต่ถ้ำเลย แล้วก็ไปนั่งเอาเลขเลย ครับขายครับค่า แล้วก็ดึกๆครับขึ้นมาแล้วก็มาจำวัดอยู่บนกุฏิแล้วก็มาฝันต่อ มาฝันว่าตัวเองไปนั่งเอาเลขในถ้ำนี่ครับความแปลกกันแบบนี้แหละ คือเราบอกว่า เรื่องจริงกับหลังจากที่เลขออกแล้วเนาะประมาณหาโมงหกโมงก็คือนำดอกไม้ธูปเทียนครับขันหาขันแปดลงไปใต้ถ้ำไปนั่งสมาธิ อันนี้คือเรื่องจริงบัดพอประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มครับแล้วก็ขึ้นมาครับขึ้นมา แล้วก็มาจำวัด มาฝันอีกวันนี้มาฝันว่าตัวเองคือไปนั่งอยู่ในถ้ำ แล้วก็ตัวเลขครับมันเหมือนกับมันจะลอยมามันจะลอยมาแล้วก็ ครับไข่ครับค่าว่ามันจะเป็นเลขตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สินะครับ แต่ว่าสองตัวนี้คือเราเห็นสามหางเรายังบ่แน่ใจครับว่ามันเป็นสามสาม สามศูนย์หรือศูนย์ศูนย์นี่คือที่ว่าปู่เห็น แต่ถามมาผมว่าถามมามาบ่ ผมบ่ฮู้นะมันเป็นเลขที่แปลกมากเลยเลยสามสาม สาม สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์เนาะมันเป็นเลขที่แปลกมากหรือว่าเลขสามตัวมันจะร่วมอยู่นี่บ่ ส่วนเลขสามตัวสองหางครับเราเห็นแปดเก้าสองกับแปดเก้าเจ็ด ครับแปดเก้าสองกับแปดเก้าเจ็ด คือ ตัวนี้แหละ คือเล่ากับบอกว่า เลขทั้งหมดก็ มีประมาณนี้ คือลองมือนะครับเด้อ ก็เลขของปู่ สิงห์ เรานั่งเอาเลขครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้หนึ่งแปดสองเลขออกเจ็ดแปดสอง ก็ขอให้ทุกคนครับมันหมานโชคดีลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางกันนะครับหนึ่งกันยายนหกหกก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีมันหมานจังไดก็ พิจารณาเบิ่งครับผมขอบคุณหลายสวัสดีครับ